อตก.ยืนเคียงคู่อยู่ข้าง
เกษตรกร
เกษตรกร
เราไม่ใช่หยุดอยู่ที่แค่ภาคเหนือ เราจะไปทั่ว
ทุกภูมิภาค
ทุกภูมิภาค
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อตก.คนก็นึกถึงแต่ตลาดอตก.แต่จริงๆแล้ว กว้างกว่านั้นนะครับ ไกลกว่านั้น ทุกส่วนของทุกภูมิภาคมีหมดและนี่คือข้างหลังเนี้ยเกี่ยวข้องกับพี่น้องภาคเหนือยังไงครับผอ.ครับ
ใช่ครับ ก็ เป็น พื้นที่นะครับที่เราจะเริ่มทำการก่อสร้างนะครับเป็นตลาดกลางเพื่อรวบรวมสินค้าเกษตร แล้วก็เป็นจุดรวบรวมจำหน่ายสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องภาคเหนือนะครับสำหรับสินค้า พืชผักผลไม้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นจุดที่ พ่อค้าแม่ค้าสามารถเข้ามารับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรได้โดยตรงครับ
เป็นการขยายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับครับ ก็ในแผนของเราเนี่ยเราจะดำเนินการขยายตลาดกลางให้ครบทุกภูมิภาคนะครับ ทั้ง4ภาคนะครับทั่วประเทศก็มีแผนอยู่7แห่งครับ ครับ
ท่านก็ยังย้ำยืนยันว่าอตก.เป็นตัวแทรกแซงราคาช่วยพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับคือ โดยนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเนี่ยอตก.ก็มีนโยบายในการจัดตั้งลงแห่งชาตินะครับเพื่อเข้ามานะครับเป็นนกลไกด้านราคานะครับตลาดสินค้าเกษตรเป็นธรรมนะ ในกรณีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยนะครับมีราคาพืชผลที่ตกต่ำลงนะครับอตก.ก็จะเข้ามาช่วยนะครับเพื่อเป็นจุดรับซื้อนะครับแล้วก็เป็นแหล่งระบายให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ที่เห็นในบิลบอร์ดนะครับก็เป็น ตลาดกลางนะครับตลาดกลางสินค้าเกษตรภาคเหนือนะครับเป็นโครงการดำเนินการในภาคเหนือนะครับ เราจะดำเนินการทั้ง4ภาคนะครับทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็ ในโครงการภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เราเริ่มก่อสร้างในปี 2568 นะครับ จะเป็นตลาดกลางนะครับที่มีขนาดประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 ตารางเมตร 4,050 ตารางเมตรนะครับ รองรับพี่น้องเกษตรกรอยู่350 แผงค้านะครับแล้วก็มีพื้นที่เป็นศูนย์อาหารนะครับประมาณ 900 ตารางเมตรนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าย่อยอีกประมาณ 40 ร้านค้านะครับพร้อมกับพื้นที่ชั่วคราวนะครับแล้วก็ลานจอดรถที่มีความสะดวกสบายนะครับอยู่บริเวณที่อำเภอแม่ต๋ำนะครับที่ภูซางนะครับ ไม่ไกลจากเมืองพะเยามากนะครับแล้วก็จะใกล้เคียงกับพื้นที่ของ สถานีรถไฟแห่งใหม่นะครับที่เมืองพะเยานะครับ ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับก็เน้นนะครับ รูปแบบของการรักษาอัตลักษณ์นะครับของภูมิภาคนะครับของอัตลักษณ์พื้นถิ่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีรอยต่อของพื้นที่จังหวัดภาคเหนืออยู่ 8 จังหวัด นะครับสามารถรวบรวมสินค้าเกษตรนะครับในภูมิภาคเนี่ยในภาคเหนือเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับที่จะเป็นจุดรวบรวมสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
นี่คือ พลังสามัคคีของการประสานมือร่วมกันนะครับมือทุกมือทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องพะเยา พี่น้องประเทศไทยเจริญใช่ไหมครับ ใช่ เขย่าหน่อยครับ นี่
วันนี้เรามีอะไรขายบ้าง สะพานปลามีอะไรขายบ้าง
หอยนางรมครับสดๆครับสดๆเลย
หอยนางรมสดๆจาก
สุราษฎร์ครับสุราษฎร์เมืองหอยใหญ่
สุราษฎร์ธานี
เมืองหอยใหญ่เรานี้เราเอามา
ไข่แดงไหม
นี่ครับใหญ่ไหมฮะ
ถ้าไข่แดงต้องไปเอาบูธนู้นนะครับ
นู่นไข่แดงหอยใหญ่หอยใหญ่ไข่แดง แล้วก็มีจ้อปูครับผมนี่จ้อปู จ้อปูนี่มาจากชุมพรครับ ธนาคารปูม้าที่ชุมพรแล้วก็ปลาเส้น ครับ เส้นมาจากไหนนะ ชุมพรเหมือนกันนะ
ปลาเส้นจาก สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะครับวันนี้ยกทะเลขึ้นบกครับ อันนี้ แห่ขึ้น
อันนี้ทะเลเอาทะเลขึ้นดอยมา
นะครับนี่แบบนึ่ง ครับเอาทะเลมาขึ้นเหนือหน่อย
ของดีมีอยู่ทั่วไทย นี่อีกไงสะพานปลาของเรา มีอตก.มาช่วยขายด้วยเอาสนุก จริงเราที่กวานพะเยาเมืองพะเยาเอ้ยแต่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  วันนี้เป็นเพื่อนกันระหว่างอตก.กับ
อสปครับ
อ้าวจับมือกันหน่อยครับ
มือผมมา
ยกมือเลยยกมือขึ้นหน่อยเขย่าหน่อยครับนี่เพื่อนกัน <laughs> ต้องไปด้วยกัน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง